หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวระทึกขวัญของชายหาดอันลึกลับแสนจะประหลาดแห่งหนึ่งและใครก็ตามที่ได้ย่างกายเข้าไปเหยียบย่ำพื้นที่นั้นภายในไม่กี่ชั่วโมงร่างกายของคุณจะแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วจนทางชีวิตของคุณด้อยยุเพียงแค่นหนึ่งวันเท่านั้นและเรื่องราวของหนังเรื่องโอจะเป็นยังไงกันต่อไปก่อนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกับเข้าสู่ช่องเอเวอเรเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพียแค่หนึ่งไลค์เพื่อเป็น และถ้าเพื่อนๆพ,พร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าโอ้ได้เลยครับเรื่องราวทั้งหมดน่ครับมันจะได้เริ่มต้นที่ครอบครัวของคาป้าที่มีด้วยกันทั้งหมด4คนนั่นก็นคือพ่อแม่และลูก2คนพวกเขาเนี่ยได้คนพบรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับบนอินเทอร์เน็ตพวกเขาเนี่ยก็เลยขับรถไปที่รีสอร์ทแห่งนั้นเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจกันและเมื่อไปถึง พริสกาผู้เป็นแม่ก็ต้องแปลกใจที่ในภูบรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยดูดีเกินกว่าที่ไหนๆที่เธอเคยพบที่ทั้งพนักงานเนี่ยก็ยังต้อนรับพวกเขาด้วยการบริการเป็นพิเศษด้วยการนําค็อกเทลเนี่ยมาให้พวกเขาได้กินไม่นานนับลูกๆของพวกเขาที่มีชื่อว่าแมดด็อกและเทรนทั้งสองคนเนี่ยก็ได้วิ่งไปกดน้ําดื่มกันและพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเขากับอิดลิฟล้านชายของเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ทําให้อิดลิฟกับเทรนนะครับกลายเป็นเพื่อนเล่นกันในทันทีหลังจากนั้น ครอบครัวขาป้าเนี่ยก็ได้พาลูกๆทั้งสองไปเล่นน้ำที่ทะเลแล้วเทรนกับอิดเล็ก็เด้นแนะนำตัวพร้อมถามชื่อบุคคลต่างๆที่กำลังนอนพักผ่อนอยู่บนชายหาดกันและครอบครัวแรกที่พวกเขาได้พบนั่นก็คือครอบครัวของแอนเนตและครอบครัวที่สองที่พวกเขาเจอก็คือครอบครัวของเกรกที่เป็นตำรวจนั่นเองแล้วพอตกกลางดึกฟริสก้าเนี่ยก็ได้ทะเลาะกับสามีของเธอถึงเรื่องที่เธอเนี่ยมีเนื้องอกที่ท้องแต่เธอเนี่ยก็ไม่อยากบอกให้ลูกๆได้รู้ ซึ่งมันเนี่ยขัดกับความคิดของสามีที่พยายามจะบอกให้เธอเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ลูกๆฟังได้แล้วทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันยกใหญ่จนลูกๆเนี่ยแับได้แต่นั่งกอดกันแล้วก็ภาวนาให้พ่อแม่เนี่ยหยุดทะเลาะก,กันโดยเร็วและเมื่อเสียงทะเลาะก,กันของพ่อแม่เงียบลงเทรนเนี่ยก็ด้หยิบจดหมายที่อิดลิฟส่งให้เขาออกมาแปลเป็นข้อความภาษาอังกฤษซึ่งเนื้อหาภายในจดหมายเนี่ยก็เป็นสัญ,ญลักษณ์ที่อิดลิฟเนี่ยสร้างขึ้นมาและเขาเนี่ยก็แปลออกมาได้ว่าแข่งกินไอศครีมพรุ่งนี้นะต่อจากนั้นในรุ่งเช้าาวันต่อม ครอบครัวของคาป้าก็ได้นั่งกินมื้อเช้ากันที่ล็อบบี้ของโรงแรมแต่แล้วจุดจู่ลุงของอีดลิฟผู้เป็นเจ้าของรีสอร์ทก็ได้กระซิบกระซาบบอกพวกเขาถึงเรื่องของชายหาส่วนตัวที่เขาเนี่ยจะแนะนำให้แคแขกบางคนได้ไปที่นั่นเท่านั้นซึ่งครอบครัวของคาป้าเนี่ยก็สนใจมันเป็นอย่างมากพวกเขาเนี่ยก็เลยตอบตกลงที่จะไปโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่บอกให้ใครได้รู้ตามที่ลุงของอิดลิฟเนี่ยบอกเขาเอาไว้ทันใดนั้นเองแพทิเซียภรรยาของจารินเนี่ยก็ได้ล้มลงไปนอนชักอยู่บนพื้น และเธอเนี่ยก็เป็นโรคลมบ้าหมูทาให้ชายคนหนึ่งที่เป็นหมออาสาเข้าไปดูอาการของเธอจนเธอเนี่ยครับมีอาการดีขึ้นทันตาเห็นไม่นานนักครอบครัวของคาป้าก็ได้ขึ้นรถตู้ที่ทางรีสอร์ทจัดเต็มเอาไว้ให้และพวกเขาเนี่ยก็เดินทางไปยังหาส่วนตัวแต่ทว่าไม่ได้มีแค่ครอบครัวของพวกเขาที่ไปยังมีครอบครัวของหมอที่มีด้วยกันทั้งหมด4คนและหมาอีกหนึ่งตัวไปด้วยกันกับพวกเขาด้วยและเมื่อไปถึงหาส่วนตัวแล้ว คนขับนะครับก็ได้ส่งตะกร้าอันใหญ่ที่ใส่อาหารอยู่เต็มไปหมดให้กับทั้งสองครอบครัวก่อนที่คนขับเนี่ยจะขับรถจับไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นครอบครัวทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินลึกเข้าไปในป่าผ่านช่องหุบเขาเล็ก,ลกๆก่อนจะพบเข้ากับชายหาดธรรมชาติที่แสนจะสวยสดงดงามแต่ที่น่าแปลกใจก็คือมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ชายหาดเพียงลําพังอยู่ก่อนแล้วซึ่งหมอเนี่ยก็มีท่าทีไม่ถูกชะตากับชายคนนั้นเป็นอย่างมากผิดกับแมดด็อกนะครับที่เธอเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของพวกแรปเปอร์ ทำให้เธอเนี่ยได้รู้จักชายแปลกหน้าคนนี้เป็นอย่างดีและเขาเนี่ยก็คือมิสไซย์ผู้โด่งดังนั่นเองไม่นานนักลูกๆของทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนานทั้งสร้างบ้านจากผ้าเช็ดตัวและก็วิ่งไล่จับกันจนลูกๆนะครับได้เจอเข้ากับสิ่งของต่างๆท,ท,ที่ขึ้นสนิมแล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้อยู่ใกล้กับโขดหินทําให้พิสกานะครับต้องรีบห้ามไม่ให้ลูกๆเนี่ยจับของขึ้นสนิมพวกนั้นเพราะอาจจะติดเชื้อโรคขึ้นมาได้หลังจากนั้น เทรนเน่ก็ได้ลงว่ายน้เพยงลําพังพังมองดูชายหาดอย่างมีความสุขแต่จูๆ่ๆร่างของหญิงสาวแปลกหน้าเนี่ยก็ลอยมาชนเขาจากทางด้านหลังทําให้เขาเนตกใจจนรีบว่ายน้ําขึ้นฝั่งพร้อมกับตะโกนเรียกพ่อแม่ของเขาไปด้วยก่อนที่หมอและสามีของพริสกาจะมาช่วยกันนาร่างของหญิงสาวขึ้นมาบนฝั่งครับก่อนจะปรากฏว่าเธอเ,เสียชีวิตไปแล้วทําไมทุกคน,นต่างสงสัยมิดไซ์และเปอร์ที่มองดูร่างของหญิงสาวพร้อมกับเลือดก,กำเดาไหลออกจากจมูกไม่หยุด แต่ทว่าสามีของพริสกาก็ตัดสินใจพูดคุยกับมิสไซที่ทุกคนต่างหวาดระแวงจนเขานี่ครับได้รู้ว่ามิสไซเนี่ยไม่ใช่คนฆ่าหญิงสาวคนนี้เขาเนี่ยแค่คนที่มาเที่ยวพักผ่อนเท่านั้นโดยที่เธอเนี่ยเป็นคนเข้าหาเขาเองด้วยซ้ําระหว่างนั้นเองหมอเนี่ยก็ได้โทรศัพท์ไปที่รีสอร์ทเพื่อเรียกให้รถเนี่ยมารับพวกเขาแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆครับจกกุกระทังครอบครัวของแพทริเซียและจารินเนี่ยมาถึงพอดีและสามีของพริสกากับหมอก็ได้เล่าเรื่องราวท,ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครอบครัวของจารินได้ฟัง ทำให้จารินนะครับตัดสินใจเดินเข้าไปในหุบเขาเพื่อออกจากชายหาดแห่งนี้แต่ยิ่งเขาเนี่ยเดินลึกเข้าไปในหุบเขามากเท่าไหร่เขาเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกปวดหัวมากขึ้นเท่านั้นจนท้ายที่สุดเขาเนี่ก็สลบลงไปก่อนจะตื่นขึ้นมาอยู่หน้าทางเข้าหุบเขาซะอย่างนั้นส่วนทางฝั่งของพริสกาเธอนะครับก็ได้เดินไปขอความช่วยเหลือให้หมอนี่มาดูลูกๆของเธอจากที่หมอนี่กำลังดูแลยญ้าของเขาอยู่ทำให้หมอนะครับตัดสินใจเดินตามเธอไปแต่เขาเนี่ยก็เดินจากยญ้าไปเพียงไม่กี่ก้าว ยาของเขาเนี่ยก็หยุดหายใจก่อนจะเสียชีวิตลงในทันทีขณะเดียวกันแพทติเซียและจารินก็ได้เล่นเกมทายอายุของเทรนและแมดด็อกและพวกเขาเนี่ยก็ถายว่าเทรนเนี่ยอายุ11ขวบแต่แมดด็อกเนี่ยก็ตอบพวกเขากลับไปว่าไม่ใช่เทรนเนี่ยอายุ6ขวบส่วนฉันเนี่ยอายุ11ปีและนั่นก็ทําให้แพทติเซียและจารินเข้าใจว่าเด็กๆเกนี่ยได้รับผลกระทบกระเทือนทางจิตใจจากการได้เห็นศพต่อหน้าต่อตาแต่แท้จริงแล้วนะครับมันเนี่ยไม่ใช่เลยพวกเขาเนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ถึงขนาดที่พ่อแม่ของพวกเขาถึงกั้นจําพวกเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ําระหว่างนั้นเองทางด้านของมิสไซเขาเนี่ยก็เริ่มเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมาจนเขาเนี่ยรีบวิ่งหนีออกจากชายหาดผ่านทางหุบเขาที่เป็นทางออกเดียวจากที่แห่งนี้ซึ่งฝ่ายหมอที่ได้เห็นว่ามิสไซในยครบวิ่งหนีไปเขาเนี่ยก็รีบวิ่งตามมิสไซไปด้วยเช่นกันแต่ยิ่งพวกเขาเนี่ยวิ่งเข้าไปในหุบเขามากเท่าไหร่พวกเขาเนี่ยก็ยิ่งเกิดอาการปวดหัวหนักแล้วก็ฝืนขึ้นมาที่หน้าทางเข้าหุบเขาอีกครั้งหลังจากนั้น ทั้ง3ครอบครัวเนี่ยก็เริ่มเป็นกังวลทึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นบนชายหาดแห่งนี้จนกระทั่งหมอในครับได้หยิบมีดขึ้นมาก่อนจะฟันไปที่หน้าของมิสไซอย่างรวดเร็วทําให้ผู้คนต่างแตกตื่นแล้วจารินก็คอยห้ามปาหมอเอาไว้ก่อนที่หมอจะบอกกับทุกคนขึ้นมาว่าฉันนึกว่าเขาจะทําร้ายฉันฉันเนี่ยขอโทษไม่นานนักจารินเนี่ยก็ขอดูแผลที่ใบหน้าของมิสไซแต่ปรากฏว่ารอยแผลที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้มันในกับสมานกลายเป็นแผลเป็นในพริบตาแล้วมิสไซเนี่ยก็บอกกับทุกคน ถึงเรื่องที่เขาเนี่ยป่วยเขาก็เลยมาพักผ่อนที่นี่และหญิงสาวที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ป่วยเหมือนกันกับเขาแต่แค่เขาเนี่ยไม่ใช่คนฆ่าเธอและหลังจากที่มิตรทรเนี่ยกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังแพทย์ที่เสียเนี่ยก็เอะใจขึ้นมาว่าบางทีที่นี่เนี่ยอาจจะเป็นโรคจิตแบบกลุ่มเกิดจากการกระทบกระเทือนทางจิตใจที่คิดว่าเราเนี่ยจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้พอพูดจบนั่นเนี่ยก็ทาให้แพทย์ที่เสียตัดสินใจเรียกรวมครอบครัวที่อยู่บนชายหาดทั้งหมดเนี่ยมาเปิดใจพูดคุยซึ่งกันและกัน จนพวกเขาได้รู้ว่าหมอจะเป็นโรคความเครียดสะสมจากการทํางานและก็อาจจะต้องกินยาเพื่อระงับอาการระหว่างนั้นเองพริสกาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกปวดที่หน้าท้องตำแหน่งที่มีเนื้องอกอยู่ขึ้นมาจนสามีของเธอเนี่ยตัดสินใจบอกทุกคนรวมถึงลูกๆของเขาได้ฟังว่าพริสกาเนี่ยมีเนื้องอกที่ท้องด้านขวาแต่หมอบอกว่าไม่เป็นพิษสิ้นเสียงพริสกาเนี่ยก็หมดสติล้มลงไปกับพื้นซึ่งจารินที่เป็นพยาบาลและหมอเนี่ยก็ต่างช่วยกันดูอาการของพริสกา ก่อนจะพบว่าเธอเนี่ยจะเป็นต้องได้รับการผ่าตัดในทันทีเพราะเนื้องอกของเธอเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆจนกดทับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทําให้สามีของพริสกาตัดสินใจให้หมอและจารินทําการผ่าตัดช่วยเธอแต่แล้วในจังหวะที่หมอนี่ครับได้กรีดมีดลงไปบนหน้าท้องของพริสกาอยู่นั่นเองแผลของเธอเนี่ก็สมานเข้ากันในชั่วพริบตาทาให้หมอเนี่ยต้องลงมือกรีดหน้าท้องของพริสกาอีกครั้งพร้อมกับให้คนอื่อๆนๆนช่วยกันเปิดแผลที่หน้าท้องเอาไว้ ก่อนที่จารินนะครับจะล้วงมือเข้าไปคว้าเนื้องอกออกมาจากร่างกายของเธอซึ่งมันเนี่ยก็มีขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือของคนเลยทางั้งที่ก่อนจะลงมือผ่าตัดเนื้องอกของเธอเนี่ยมีขนาดเท่าลูกกลอบเท่านั้นแล้วพริสก้าเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมามันคนที่เพิ่งตื่นนอนหลังจากนั้นมิสายเนี่ยก็ได้เดินไปดูศพของหญิงสาวที่เอาผ้าคลุมเอาไว้ก่อนจะพบว่าเนื้อหนังบนล่างของหญิงสาวได้หายไปและก็เหลือแต่เพียงโครงกระดูกเท่านั้นซึ่งโดยปกติแล้วการย่อยสลายนี้จะเกิดขึ้นภายใน7ปี แต่หลังพบศพของหญิงสาวเธอเนี่ยกับเหลือแค่กระดูกภายใน3ามชั่วโมงทาให้พวกเขาทั้ง3ครอบครัวได้พูดคุยกันถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นบนชายหาดแห่งนี้จนได้รู้ว่าเวลา60นาทีบนชายหาดคือ2ปีของพวกเขาหรือก็คือภายใน1วันพวกเขาเนี่ยจะมีอายุเกือบ50ปีนั่นเองอีกทางการที่พวกเขาเนี่ยหมดสติไปในหุบเขาเป็นเพราะร่างกายของพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับและมันเนี่ยก็ไม่ต่างจากการดำน้ําลึกเพื่อลงไปในความกดอากาศที่เปลี่ยนฉับพลันจังหวะนั่นเอง พีสกาเนี่ยก็สงสัยขึ้นมาว่าเทรน์ลูกชายของเธอเนี่ยหายไปไหนพวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็เลยออกตามหากันจนไปเจอเข้ากับเทรนด์ที่เดินตีกู้มากับคาร่าลูกสาวของหมอและพวกเขาเนี่ยกำลังเดินออกมาจากเต็นท์ผ้าด้วยกันแต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นครับเพราะคาร่าเนี่ยตั้งท้องได้5เดือนแล้วทางๆงที่เวลาเนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่20นาทีเท่านั้นและท้องของเธอเก็ยังใหญ่ขึ้นทุกวินาทีต่อจากนั้นอีกไม่กี่นาทีต่อมาคาร่าเนี่ยก็ได้ปวดท้องใกล้คลอดลูกแล้ว แต่หมอเนี่ยก็เกิดจากการทางประสาทขึ้นมาทําให้แม่ของคาร่าตัดสินใจรีบวิ่งเข้าไปในหุบเขาเพื่อวัดเธอเนี่ยจะตามหาคนมาช่วยลูกสาวของเธอเอาไว้ได้แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ทาไม่สําเร็จเธอในครับได้หมดสติบ,บนพื้นหน้าทางเข้าหุบเขาเหมือนกับคนอื่นๆที่เคยลองพยายามและจังหวะน,นั้นเองคาร่าเนี่ยก็ได้ให้กาเนิดทารกออกมาได้สําเร็จเพียงแต่เวลาที่ดําเนินไปอย่างรวดเร็วบนชายหาดนั้นส่งผลให้ทารกเนี่ยไม่สามารถรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายได้จนเขาเนี่ยเสียชีวิตลง ทำให้แม่ของคาร่าเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวที่จะอยู่บนชายหาดแห่งนี้ต่อไปจนเธอเนี่ยกดดันให้หมอที่เป็นสามีของเธอรีบพาเธอออกไปจากที่นี่แต่ทว่าหมอเนี่ยก็เริ่มเสียสติขึ้นมาจนเขาเนี่ยเอามีดที่อยู่ในมือแทงลงไปบนทรายไม่ยั้งก่อนที่หมอนจะเดินเข้าไปหามิดทรายโดยที่ไม่มีใครเนี่ยเห็นก่อนจะลงมือแทงเขาไม่ยั้งจนเสียชีวิตลงขาที่แล้วหมอเนี่ยก็เดินไปนั่งอยู่ในมุมเงียบๆเพยงลาพัง ส่วนทางฝั่งของสามีของพริสก้าเขาเนี่ยก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาหมอเพื่อหยิบมีดที่นสนิมออกมาจากมือของหมอพร้อมกับนํามันเนี่ยไปไว้ในกระเป๋าของพริสก้าอย่างรวดเร็วแต่ในขณะที่ไม่มีใครเห็นหมอเนี่ยก็ได้หลั่งน้ําตาออกมาไม่นานนักจารินที่เป็นทั้งพยาบาลและนักว่ายน้ําก็อาสาจะเป็นคนว่ายน้ําข้ามทะเลไปเพื่อหาชายฝั่งแล้วก็ตามหาคนมาช่วยเหลือพวกเขาให้ออกจากชายหาดประหลาดนี้ได้และหลังจากที่จารินเนี่ยว่ายน้ําออกไปพริสก้าเนี่ยก็ได้บอกกับสามีของเธอขึ้นมาว่า ฉันรู้จักที่นี่จากการสุ่มจับฉลากใบเสร็จรับเงินที่ร้านขายยาพวกเขาเนี่ยรู้สภาพทางการแพทย์ของพวกเราพวกเขาเนี่ยมีหนังสือเดินทางของพวกเราพวกเขาเนี่ยส่งรถพิเศษมารับที่สนามบินพวกเขาเนี่ยทำให้ดูเหมือนเราเนี่ยไม่เคยออกจากบ้านพอพูดจบพวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนนะครับได้แอบมองพวกเขาอยู่ไม่นานนักแมดด็อกเนี่ยก็ได้ถามแม่ของเธอขึ้นมาว่าแม่เนี่ยจะทิ้งพ่อไปใช่ไหมแม่เนี่ยมีคนอื่นใช่ไหมพิสกาเนี่ยก็เลยตอบแมดด็อกกลับไปว่า แม่เนี่ยเคยมีแต่ตั้งแต่อยู่ที่นี่ความคิดแม่เนี่ยก็เปลี่ยนไปแต่คําตอบนี้ก็ยังไม่ทําให้แมดด็อกเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นมาอยู่ดีทําให้เธอเนี่ยครับเดินลงไปในทะเลเพื่อสงบสติอารมณ์แต่แ้วจะจู่ร่างของจารินเนี่ยก็ลอยเข้ามาชนเธอจนเธอเนี่ยเริ่มสติแตกแล้วก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงก่อนที่สามีของพริสกาและเทนจะช่วยกันพาร่างของจารินขึ้นมาจากทะเลแต่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทันการอยู่ดีขนาดนั้นเอง คาร่าที่เห็นผู้คน,นเริ่มเสียชีวิตลงไปทีละคนทีละคนเธอเนี่ยก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อตามหาคนมาช่วยเพราะเธอเนี่ยครับรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบทุกเรื่องกับคนที่เหลืออยู่จากการกระทําของพ่อเธอเองโดยที่ไม่ฟังเสียงห้ามปามของทุกคนเลยแม้แต่น้อยและเมื่อคาร่านี่ครับได้ปีนขึ้นไปสูงมากขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะถึงยอดของภูเขาจูๆ่ๆเธอเนี่ยก็หมดสติลงกลางคันทาให้ร่างของเธอเนี่ยดิ่งลงกระแทกกับพื้นและก็เสียชีวิตคาที่ในทันทีต่อจากนั้นไม่อีกกี่ชั่วโมงต่อมา แพทเเซียเนี่ยก็เกิดจากการชักขึ้นมาครับแต่เธอเนี่ยก็อยู่แต่การชักแล้วก็กลับมาชักซ้ําๆอยู่แบบนั้นไม่หยุดทําให้เธอเนี่ยหายใจไม่ออกแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ทําให้เธอเนี่ยต้องเสียชีวิตลงในทันทีและพอตกเย็นแม่ของคาร่าเนี่ยก็เริ่มร้องไห้ออกมาและเธอเนี่ยก็รับไม่ได้กับการเสียลูกสาวคนเดียวของเธอไปทําให้เธอเนะครับเดินเข้าไปในหุบเขาพางขอโทษลูกสาวที่เธอเนี่ยไม่อาจปกป้องชีวิตของลูกสาวเอาไว้ได้ขณะเดียวกันเทรนและแมดด็อก พวกเขาเนี่ยก็ตรวจสอบสิ่งของต่างๆที่ถูกทิ้งเอาไว้บวนชายหาดจนได้เจอเข้ากับสมุดโนต้ตเล่มหนึ่งและภายในสมุดโนต้ตเล่มนั้นก็มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าฉันติดอยู่ที่นี่มีแร่ธาตุพิเศษล้อมรอบเอาไว้ทําให้เซลล์ของเราเนี่ยแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วมีที่อื่นที่เป็นแบบนี้บ้างไหมใครพบที่นี่บ้างอีกทังในสมุดโนต้ตนะครับก็ยังจดลายชื่อของคนที่อยู่กับเจ้าของสมุดบนชายหาดแห่งนี้เอาไว้อีกด้วยส่วนทางฝั่งของพริสกาเธอเนี่ยก็เริ่มมีอาการหูดวกมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับสามีของเธอที่สายตาเนี่ยเริ่มพาโมลลงไปทุกทีทุกทีทาให้สามีของเธอเริ่มเปิดใจคุยกับเธอขึ้นมาว่าผมรู้ว่าคุณเนี่ยมีคนอื่นผมแค่ไม่เข้าใจว่าทําไมต้องเป็นเขาผมอยากให้คุณได้เจอคนที่ดีกว่าผมพริสกาเนี่ยก็ได้ตอบสามีของเธอกลับไปว่าฉันเนี่ยเคยมีคนอื่นแต่ความคิดของฉันเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วฉันไน่มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณเสิ้นเสียงหมอเนี่ยก็ได้ถือมีดเดินเข้ามาทางสามีของพริสกาที่สายตาผ้ามัว ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่เดินเข้ามานั้นเป็นใครก่อนจะถูกหมอนะครับใช้มีดฟันเข้าไปหลายทีซึ่งเขาเนี่ยก็เลือกที่จะเอาตัวบังพิสก้าไว้แทนที่จะวิ่งหนีไปครับจังหวะนั้นเองพิสก้าเนี่ยครับที่หันไปมองสามีของเธอบอดีเธอเนี่ยก็ได้เอาตัวเข้าบังสามีของเธอเอาไว้แต่สามีเนี่ยก็ดันตัวเธอออกพร้อมกับตะโกนบอกให้เธอเนี่ยพาลูกๆไปซ่อนทําให้เธอเนี่ยตัดสินใจวิ่งไปบอกให้ลูกๆของเธอเนี่ยซ่อนตัวก่อนที่เธอเนี่ยจะวิ่งกลับมาคว้ามีดที่สนิมในกระเป๋าของตัวเองแล้้วกก็แแททงงเขขขขาาไปีขข่่นนอออหมมมพับูดึ มีดนี้เนี่ยเป็นสนิมมันเนี่ยเป็นพิษเมื่อเข้าสู่กระแสะเลือดแก่เส้นเสียงเชื้อร้ายจากสนิมก็ได้ขยายวงกว้างเข้าสู่ร่างกายของหมออย่างรวดเร็วจนหมอในครับล้มลงไปกับพื้นก่อจะเสียชีวิตคาที่ในเวลาต่อมาส่วนทางฝั่งของแมตตอกและเทนพวกเขานี่ครับก็รีบวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในซอกขูบเขาและก็ได้เจอเข้ากับภรรยาของหมอที่เริ่มหลังคอมแล้วก็แก่ชรา,าลงทุกทีทุกทีอีกทั้งร่างกายของเธอก็เริ่มผูกกอนลงจากโรคขาดแคลเซียม ซึ่งเธอเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียลูกสาวไปทําให้เธอเนี่ยครับใช้ก้อนหินใหญ่เนี่ยปล่อยลงมาจากที่สูงทําให้แขนของเธอเนี่ยหักลงและอีกไม่กี่วินาทีต่อมาร่างกายของเธอเนี่ยก็ค่อยๆหักลงไปทีละท่อนทีละท่อนจนร่างกายของเธอเริ่มบิดเบี้ยวและแขนขาเนี่ยก็ผิดรูปจนสุดท้ายแล้วเธอเนี่ยก็เสียชีวิตลงครับและเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงครอบครัวคาป้าก็ได้นั่งอยู่รวมกันเสมือนใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุด ก่อนที่พ่อแม่ของเทรนและแมดด็อกจะเสียชีวิตลงเนื่องจากแก่ชราครับต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาเทรนกับแมดด็อกที่เหลือกันอยู่เพียง2คนแล้วก็ตัดสินใจเล่นกอนปภาษาทรายด้วยกันเพราะพวกเขาเนี่ยไม่เคยได้เล่นมันมาก่อนอีกทั้งพวกเขาเนี่ยก็ยังมีเวลาเหลืออยู่แค่อีก13ชั่วโมงเท่านั้นระหว่างนั้นเองเทรน,น่ยก็ได้หยิบจดหมายของอิดลิบขึ้นมาแปลตัวอักษรและในนั้นเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าลุงของฉันเนี่ยเกียรติประการัง ทำให้พวกเขานีครับคิดว่าปากาลังเนี่ยอาจจะปกป้องพวกเขาจากผลกระทบของหินนี้ได้พอคิดได้ดังนั้นเทรนเนี่ยก็วิ่งไปหยิบสมุดโนต้ตที่จดลายชื่อคนหายมาติดไว้กับตัวก่อนจะว่ายน้ําลงไปในทะเลพร้พอมๆกับแมดด็อกและเมื่อพวกเขาเนี่ยครับว่ายเข้าใกล้ปากาลังมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้พบว,ว่าด้านในปากาลังนั้นเป็นอุโมงค์ให้พวกเขาเนี่ยรอดออกไปได้แต่ทว่าชายเสื้อของแมดด็อกนะครับก็ได้ไปเกี่ยวกับปากาลังเข้าพอดีทําให้เทรน,น่ยพยายามช่วยเธอให้หลุดออกมาจากปากาลังอย่างไม่ยออ่อท้อ จนกระทั่งเกิดรอยเลาที่ปะกาลังขึ้นมาและนั่นก็ทําให้ชายเสื้อของแมดด็อกได้หลุดออกมาได้และพวกเขาเนี่ยก็รีบว่ายขึ้นไปสู่อากาศหายใจที่ช่องเล็กๆของปะกาลังก่อนจะว่ายออกไปที่ทะเลด้านนอกหุบเขาได้สําเร็จขณะดเดียวกันคนที่เฝ้ามองดูพวกเขาอยู่นั้นก็คือคนที่ขับรถมาส่งพวกเขานั่นเองครับและเขาเนี่ยก็สองกล้องอยู่นานแต่ก็ไม่เห็นแมดด็อกและเทนี่ยว่ายขึ้นมาสู่อากาศหายใจเลยทําให้เขาเนี่ยคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว เขาเนี่ยก็เลยนำรับที่บันทึกภาพของทุกคนที่อยู่บนชายหาดเนี่ยกลับไปที่ศูนย์วิจัยทางการแพทย์ซึ่งเจ้าของศูนย์วิจัยนี่ก็คือเจ้าของรีสอร์ทที่ครอบครัวขาป้าเนี่ยเข้าพักนั่นเองและแท้จริงแล้วอกเทที่พนักงานเนี่ยนำไปเสิร์ไว้แขกพิเศษมันเนี่ยก็คือยารักษาที่พวกเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาก่อนที่จะนําครอบครัวทั้ง3เนี่ยไปที่ชายหาดเพื่อทดสอบดูว่ายาเนี่ยได้ผลการรักษาดีมากน้อยแค่ไหนยกตัวอย่างเช่นแพทิเซียที่เป็นโรคลมบ้าหมูนันเองครับเริ่มแรกที่เธอเนี่ยไปถึงชายหาด เธอจะไม่มีอาการชักเลยแต่กลับมีอาการชักขึ้นมาเมื่อเวลาผ่านไป8ชั่วโมงหรือก็คือยาที่พวกเขาสร้างขึ้นมามันเนี่ยสามารถรักษาคนที่เป็นโรคลมบ้าหมูได้นานถึง16ปีครึ่งนั่นเองหลังจากนั้นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็ได้กลับไปยังรีสอร์ทเพื่อเตรียมต้อนรับหนูทดลองรายใหม่ที่กําลังมาถึงโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าแม่ต็อกและเทรนเนี่ยรอดมาได้แล้วก็นําสมุดโนด้ตไปให้กับตํารวจที่เทรนเนี่ยเคยถามไปตอนเขาอายุ6ขวบเรียบร้อยแล้วก่อนที่พวกเขาเนะครับ จะเดินเข้าไปหาเจ้าของรีสอร์ทเพื่อเป่าประกาศให้ทุกคนได้รู้ในสิ่งเลวร้วายที่เขาได้ทําม,มันลงไปต่อจากนั้นอีกไม่กี่นาทีต่อมาแมดด็ Đ อกและเทนก็ได้ขอบคุณอิตลิฟที่บอกคาใบ้คอยช่วยเหลือพวกเขามาโดยตลอดและเมื่อตำรวจได้มาถึงพวกเขาในกลับก็ได้จับกลุ่มเจ้าของรีสอร์ทไปที่สถานีตำรวจเพราะลายชื่อในสมุดโนตนั้นเป็นลายชื่อคนหายทั้งหมดและนั่น,นก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยทีเดียว ่อนที่ตำรวจจะได้พาแมตต็อกและเทนออกจากรีสอร์ทนี้ไปแล้วก็ใช้ชีวิตที่พวกเขาจะไม่สามารถมีความรู้สึกเหมือนคนธรรมดาได้อีกต่อไปแล้วก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่องโอด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าสิ่งที่เจ้าของรีสอร์ทพยายามจะสร้างยารักษาขึ้นมาโดยใช้ช้หาดนั้นเป็นสถานที่ทดลองมันเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยสร้างขึ้นมา ถ้เขาเนี่ยผิดที่ไม่ถามความสมัครใจของผู้ที่ถูกทดลองเลยสักนิดและมันเนี่ยก็ไม่ต่างจากการฆาตกรรมคนและก้าวเรื่องการผลิตยารักษาโรคเนี่ยมาบังหน้าพอสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลประโยชน์จากมันก็มีแต่เขาเท่านั้นเองส่วนครอบครัวที่อยู่บนชายหาดนี่น่าสงสารมากจริงๆครับคนที่เป็นโรคอยู่แล้วก็ยิ่งเป็นหนักมากขึ้นเรื่อยๆอย่างหมอที่มีโรคทางระบบประสาทคิดว่าเขาเนี่ยต้องกินยารักษาแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยอยากเป็นโรคนี้หรอกครับและในช็อตที่เขาเนี่ยร้องไห้ออกมา มันนี่ก็ทําให้รู้ว่าเขานี่ยครับไม่ได้อยากรู้สึกหรือตั้งใจทําแบบนี้ลงไปเลยจริงๆแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ iMDB ไปที่5 9เต็ม10คะแนนครับส่วนในวันนาเทลสกอร์ผมนี่ก็ขอให้ไปสักที่6.7เต็ม10คะแนนแล้วกันนะครับและก่อนจะจากกันไปผมนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดนึงครับ ในตอนนี้นะครับต่างช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี In s t ต g r กรมช่องก็นด้นะครับถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนหไม่ให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงเพจลิงกลุ่มและก็ลิงไอด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด u b s c r i b e และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวัน สวัสดีครับ